ครับสวัสดีครับพบกับช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์วันนี้ผมได้มีโอกาสมางานปอยเทียนของบ้านเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดพร้อมๆกับทางช่อง Channel ชีวิตจริงได้เลยครับผม ครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณภายในวัดด้านข้างนะครับมีการขับถ่ายคนไฟดอกไม้พลุอ่าหรือประทัดยัดจำนวนมากเลยทีเดียว ครับบริเวณลานจุดนี้ก็จะเป็นการแสดงของ
บริเวณภายใน
ชาวไทยใหญ่ก็จะมีการลำโต
วัดจะเห็นการ จำหน่ายสินค้าดอกไม้ไฟจำนวนมากนะครับ
ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมบริเวณภายในงาน ได้ชมบรรยากาศบริเวณภายในครับผม
โอ เน ยังสัง ปะ ตัง ตะโก ธนวาตะโก สิเนวาตะโก ยะสวาต
เด็กอยู่เนี่ยเนาะก็จะเป็นนะแต่ เป็น ตัวตามสังขาทั้งหมดทั้งสิ้นในเสแลขอ อนุโมทนาสาธุการ ยิ่งดียิ่งชม ครับโดยเจตนา บุญกุศลบุญงาม
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนางรำของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับจะเป็นการแต่งตัว ตามชุดขนบธรรมเนียมประเพณีของพี่น้องชาวไทยใหญ่นี่นะ การตัดชุดอย่างสวยงามอลังการด้วยชุด ผ้าฝ้ายโดยทีเดียวนะครับเข้าบริเวณด้านในประพิธี ครับครับครับ
ฉลองร่วมในที่เราก็จะบอกกันพ่อเลยครับ
ครับบริเวณจุดนั้นก็จะเป็นลาน จุดดอก ธูปไฟนะครับบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นการแสดงลำโตของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะก็จะเห็นการละเล่น บริเวณพื้นที่ลานประมที ที่อยู่บริเวณ ตรงหน้าผมนะครับ
ไว้สูงตั้งตาเมวันเขาขันหมอวัดเลยเนาะไว้สูงตั้งตาปอมต้นเต็มวัดหมอวัดเอาขายย่อเลยเนาะ สิ่งนั้นก็จะเป็นตั้งตาพี่น้อง ผู้เก่าหลังเลยเนาะ อ่อนช้อยความงามความเป็นผู้กล้าแสดงออกนั่นมันต้องฝึกมาตั้งแต่ตอนน้อยๆไม่ไหนค่ะ อ่าชมครับที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็น ผู้ฝึกสอนค่ะ ที่ได้ฝึกลูกศิษย์ลูกหาได้เก่งกล้าแสดงออกนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้ฝึกกันทุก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 หมู่บ้านมาจาก ขาบตั้งใจขาบจากมืออ่าขาบจากบนฟ้าอะไรฮะ แต่ว่าโลกพิเศษนะข้ามาจำบุญเจ้า อ่า ซ้ำแก้วแล้วเนี่ยนะฮะมาจำบุญเจ้า
ครับอ่านี่คือดอกไฟของพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่มีการ
เอาตั้ง
จุดบริเวณหน้าลาน ที่ปอดคนนะครับนะดอกนี้ถือว่าสวยงามไม่นานครับผมโอเคเรียบร้อยไปแล้วครับ
ความ อ่อนหวาน ความมั่งดี